สาม สอง หนึ่งอ่ากดสตาร์ทนิ้ว อ่า ร้อยยี่สิบห้าสี่วาล์วพันห้าพี่ว่าไง <laughs> คันนี้ก็ลองทำการเซตใหม่นะ จากชุดเดิม อ่าแต่ที่บอกพันห้าคือค่าแรงถอดเข้าถอดออกสองรอบสามรอบตั้งใหม่เซตใหม่ แล้ว เฟืองบิดแคมที่ไม่บิดแคมอ่ะเราก็บิดแล้ว <laughs> ก็ไปดูขั้นตอนกันก่อนนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้าง ที่จะวัดกำลังอัด อันนี้ก็คือเป็นของชุดเดิมนะครับของคันสีวาล์วเนี่ย แล้ว วาล์วมันชนอยู่เราก็ทำการหลบวาล์วเพิ่มก็ยกขอบอันนี้นิดนึงนะครับปลอกอะ หน้าเสื้อเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรปลอกมันสุดนะ แล้วเดี๋ยวปากกินเราจะใส่ปากกินฝาทองแดงแล้วเซ็ตแคมใหม่อ่าส่วนสปริงวาล์วเราก็เซ็ตใหม่ให้มัน อ่อนกว่าเดิมนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแข็งไปเดี๋ยวเราจะตั้งแคมใหม่เนี่ยเราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเวลาเราหาศูนย์ตายบนประกอบเราก็จะ หาจากจานเพจเลยนะเพราะว่ารถมีชักบางทีอ่ะ บางทีที่แม่เหล็กอ่ะมันอาจจะไม่ตรงนะ มันอาจจะไม่ตรง mark ฉะนั้นเราใช้ดู mark จาก แผ่นเพจวัดองศาเลยอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอใส่เสื้อใส่อะไรก่อน <laughs> จัดไปวัยรุ่น อันนี้เราก็ใช้ศูนย์ จุดหนึ่งนะเออ ถ้าเรานับถอยหลังมาจากศูนย์ท้ายล่างก็เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด นะ เปิดก่อนเปิดก่อนนะครับ เปิดก่อนเก้าสิบอ่ะเก้าสิบแปดองศาเลย นะแล้วมาดูฝ่ายนี้ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วนี้เก้าสิบเห็นไหมเก้าสิบ ถ้าเรานับถอยหลังมาเป็นเก้าสิบแปดนะ ไอเสียเปิด แล้วมาดู ไอ ดี ไอ ดี ปิดอ่ะมันจะปิดจากนี่มานี้ จากสองร้อยเจ็ดอ่ะ ไปสามร้อยหก หรือเนี่ยภายในเก้า สิบองศาเนี่ย แต่อันนี้มันปิดก่อนนะเดี๋ยวเราดู เก้าสิบ ร้อย ร้อยห้า นะครับ ปิดองศาที่ร้อยห้าก่อนศูนย์ตายบน นะ ไอ ดี ปิดก่อน แล้วไอเสีย เปิด เท่าไหร่นะเก้าสิบแปดก่อนศูนย์ตายล่างอ่ะแล้วเรามาดู overlap กันอีกทีหนึ่ง ว่าเราต้องตั้งไปกี่ขีด อันนี้ตำแหน่งศูนย์ตรงศูนย์ตรงนะแล้วมาดู ไอ ดี กับไอเสียอ่า สามร้อยยี่สิบเก้ากับสองร้อยห้าสิบเอ็ดฉะนั้น ไอ ดี เปิดเยอะกว่านะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะขยับดูว่า ขีดที่เท่าไหร่เหมาะสมนะ อันนี้เห็นไหมเฟืองมันจะอยู่ที่ ขีดตรงๆก่อนที่เขา เขาใส่มา โอเค ทีนี้เราทำการปรับตั้งให้มาอยู่ขีดที่สามลองดูก่อนเนาะ ว่าององศาเปิดของไอเสีย จะอยู่ ก่อนเก้าสิบองศาไหมนับจากศูนย์ตายล่างนะ แล้ว ไอดีจะปิด ก่อนเก้าสิบองศาไหมนะถอยมาจากศูนย์ตายบนอ่ะประมาณเนี้ยนะคือมันมันต้องปิดเปิดก่อนอ่ะ โอเคขยับไป ดูก่อนองศาเปิดไอเสีย อ่า นะศูนย์ จุดหนึ่ง อันนี้ถอยมาแปดสิบ แปดสิบสามนะครับเปิดที่แปดสิบสามแล้วก็ไปดู ไอ ดี ปิด ไอ ดี ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะ อ่าปิดที่แปดสิบเก้า ก่อนศูนย์ใต้บนนะครับปิดที่ก่อนศูนย์ใต้บนแปดสิบเก้าองศา อ่ะทีนี้เรามาดู เราก็มาต่อกันที่จังหวะ overlap เราจะหมุนไปหนึ่งรอบนะจะดู overlap ว่ามันได้ เท่าไหร่ ตัวเลขพอใจไหม <laughs> ถ้าไม่พอใจยังไงก็อาจจะขยับวาล์วชิดวาล์วห่างก็ช่วยได้นะ อ่า เราจะหมุนไปหนึ่งรอบ โอเคแล้วเรามาดูฝั่งนี้ อันนี้ตรงนะ ตัวเลขอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง ลบด้วย สอง จุดสองหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก แบบนี้นะครับอาจจะต้องตั้งวาล์วไอเสียเอ้ยอาจจะต้อง ตั้งวาล์วไอดีให้ชิดเข้าไปอีกหน่อยถอยไอเสียออกมาหน่อยแต่แบบนี้ก่อนลองติดเครื่องดูก่อนดูกำลังอัดก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วติดเครื่องวัดกำลังอัดกันดู หลังจากประกอบเสร็จเราก็มาวัดกำลังอัดดูว่า มันดีขึ้นไหมอ่าแล้วต้องแก้ไขอะไรบ้างหัวฉีดนะครับเทสแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีไม่พอ เราต้องใช้ตอนนี้ใส่หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นะหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีเพราะมันเป็นห้าเก้าน่าจะชักห้า แล้วน้ำมัน อี ยี่สิบไม่พอ อ่ะมาวัดกำลังอัดกันดูก่อน จากคลิปก่อนหน้าที่ก่อนที่จะรื้อนะมันได้อยู่ เก้าสิบวันนั้นแล้วเราตั้งใหม่ไปตามขั้นตอนข้างต้นอ่าเซตใหม่ไปแล้วจะดูที่ว่ามันได้สักสิบยี่สิบไหม อ่าแล้วก็บิดคันเร่งสุดเปิดสวิตช์กุญแจ บิดคันเร่งสุด แล้วกดสตาร์ท อ่า ก็ได้อยู่ที่ร้อยสิบห้า ครับ ร้อยอ่าไม่ใช่ร้อยสิบห้าร้อยกับห้า นะโอเค เรา เรามาติดเครื่องกันดูว่ามันสตาร์ทติดง่ายไหม อ่าเปิดสวิตช์กุญแจ สามสองหนึ่งอ่ากดสตาร์ทนิ้ว แล้วก็ทำไมถึงต้องเพิ่มหัวฉีดเพราะว่ากำลังอัดที่เพิ่มขึ้นมันก็ย่อมที่จะเอาน้ำมันเยอะขึ้นอ่าสตาร์ทติดง่ายเดินเบาดีอ่า แล้วลองมาเร่งกันดู เดี๋ยวรอนะครับรอก่อนก่อนที่จะลองเร่งเครื่องอะไรเราดูอุณหภูมิก่อนอ่าอันนี้เจ็ดสิบสองแล้ว นะ เราก็จะลองเร่งลองอะไรดูว่ามันดีกว่าเดิมไหม อ่า อ่ายังไม่ได้ใส่ปักตรงปักเท้าก็ไม่ต้องลอง นะ เดี๋ยวให้เจ้าของมาลองเอง <laughs> ทีนี้ในเมื่อ กำลังอัดเพิ่มขึ้นอย่าลืมบวกน้ำมันไปด้วยเพราะผมเคยเจอในรถแข่งอ่ะ ตั้งแคมตั้งอะไรกำลังอัดเพิ่มมาสามสิบ สี่สิบลืมบวกน้ำมันสูบติดเลยอันนี้เราก็บวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วจากหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้ว่ามันเร่งอะไรผิดกันแต่ส่วนความพึงพอใจลองขี่ลองอะไรเดี๋ยวให้เจ้าของมาลองโอเคก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆเป็นยังไงกันบ้างเซตใหม่ พันห้าร้อย พี่ว่าไง <laughs> อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ